สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม by หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ วันนี้ค่ะทุกท่านค่ะเรามาติดตั้งบ้านกันแล้วนะคะพิกัดตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนพิกัดโรงงานนะคะ ตั้งอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ห่างขอนแก่นประมาณ สิบห้า กิโลเส้นถนนหลักเลยค่ะ ทุกท่านจะมามาได้เลยนะคะ จับ Google Map มาได้ค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม วันนี้นะคะมาส่งในเซตงาน สาม ชิ้นงานค่ะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียง แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำ หลังนี้ลูกค้าเอาห้องน้ำไว้ด้านข้างบ้านนะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบปรับแบบปรับผังบ้านได้ตามฟังก์ชันการใช้งานนะคะ จะเพิ่มจะลดอะไรสามารถปรับได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะทีมงานกำลังเก็บงานแล้วนะคะ ติดตั้งบ้านยึดระดับอ่ายึดบ้านแล้วนะคะ ก็กำลังเก็บงานแล้วค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอัปเดตภายในให้ทุกท่านได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม by หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกท่านค่ะเรามาติดตั้งบ้านกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพิกัดที่เราติดตั้งนะคะ อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนโรงงานผลิตบ้านน็อคดาวน์ของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าชมแบบอื่นๆได้ที่ Facebook Page บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม by หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญได้เลยนะคะ หลังนี้ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะคะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียง และ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ขออนุญาตพาทุกท่านชมรอบๆบ้านกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานกำลังเก็บสีแล้วนะคะ เหลืออีกไม่เยอะแล้วค่ะ เหลือในส่วนของสีขาวแล้วก็สีเขียวอีกเล็กน้อยค่ะ หลังนี้นะคะลูกค้าเลือกให้เอาห้องน้ำนะคะมาไว้ด้านข้างบ้านนะคะ ก็ตามการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านเลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ลูกค้าจะเอาห้องน้ำไว้หลังบ้านก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกใช้งานเลยค่ะ ระเบียงนะคะ งานระเบียงสวยงามมากๆเลยนะคะ ระเบียงจะอยู่ที่ขนาด สองเมตรสิบคูณสามเมตรค่ะ บันไดลูกค้าก็เอาขึ้นตรงกลางนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ บางคนก็จะเอาไว้ด้านซ้ายด้านขวานะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ห้องน้ำค่ะอยู่ที่ไซส์เมตรหกสิบห้าคูณเมตรหกสิบห้านะคะ งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานฝ้าก็สวยงามนะคะ งานฝ้าดูงานฝ้าค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะเก็บสีนะคะ ตัวนี้ผมมันเป็นรอยที่เรามัด มัด เอ่อ มัดเชือกมานะคะ มัดเชือกใส่กับเหล็กอะค่ะ นี่ด้านหลังบ้านค่ะ มีไฟส่องสว่างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังแบบมุมกว้างนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเอาห้องน้ำมาไว้ด้านข้างนะคะ ก็ขนาดจะอยู่ที่ เจ็ดเมตรหกสิบห้าค่ะ นะคะ กันนกปิดนกมีให้เรียบร้อยนะคะจะซ่อนอยู่ในแผ่นสีเขียวนี้อีกทีนะคะเป็น พี วี ซี ค่ะมีให้ทั้งหลังเลยนะคะ ไม่กวนใจลูกค้าเลยนะคะใช้งานยาวๆค่ะ นกก็จะไม่ไปทำรังไม่กวนใจเลยค่ะ งานสีนะคะจะเงาๆแบบนี้เลยค่ะเป็นสีงานสีของเรานะคะจะเป็นการพ่นอุตสาหกรรมค่ะ จะเงาจะสวยแบบนี้เลยนะคะก็ เรียบร้อยแบบนี้ด้วยนะคะงานสีที่เป็นพ่นอุตสาหกรรมนะคะเราจะเปลืองสีเลยนะคะลูกค้าใช้สีแบบแน่นๆนะคะเพราะเราใช้เครื่องพ่นอุตสาหกรรมพ่นพอพ่นเนี่ยฟิล์มสีเนื้อสีเขาจะแน่นค่ะเขาจะออกไปเยอะนะคะแล้วก็การฉีดอัดเนี่ยค่ะจะเยอะนะคะมันจะเงาแบบนี้เลยนะคะก่อนที่เราจะลงสีนะคะเราก็จะซีลกาวให้ลูกค้านะคะทุกร่องทุกรอยต่อของไม้ฝาเลยนะคะภายนอกจะเป็นไม้ฝาเชอร่าค่ะตรงนี้เราซีลให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ซีลกาวอัดกาวให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะตัวเสาเนี่ยทีมงานกำลัง เก็บงานแล้วค่ะตัวนี้เขาจะ ตั้งระดับบ้านนะคะทุกชิ้นงานก่อนเลยนะคะตั้งระดับเรียบร้อยแล้วเราก็จะยึดพุกเหล็กฝังพุกให้กับลูกค้านะคะเชื่อมเพจให้กับลูกค้า พุกเชื่อมเพจของตัวเสาอะค่ะ ลงกับพื้นปูนที่ลูกค้าเตรียมไว้นะคะ นี่ด้านข้างของบ้านสวยงามมากๆเลยนะคะสีเสาก็พ่นนะคะลูกค้าเราพ่นพ่นทั้งหมดเลยนะคะพ่นตั้งแต่รองพื้นนะคะแล้วสีเนี่ยเป็นสีดูลักอินสปายกึ่งเงาค่ะ ก็จะเช็ดทำความสะอาดได้ทั้งหลังเลยนะคะนี่มาถึงก็มาเช็ดให้ลูกค้าไปบางส่วนแล้วนะคะที่ที่มันเลอะฝุ่นระหว่างทางที่เราเดินทางมานะคะ งานอลูมิเนียมค่ะขออนุญาตอวดเลยนะคะเป็นงานผลิตจาก โรงงานเราเองนะคะเป็นผู้ผลิตเองตัดให้ลูกค้าหลังต่อหลังวัดพิเศษนะคะวัดหลังต่อหลัง แล้วก็ตัดให้ลูกค้าหลังต่อหลังค่ะงานเลื่อนง่ายๆสะดวกแบบนี้เลยนะคะสามารถเลื่อนแบบนี้ได้เลย นี่นะคะไม่มีสะดุดเลยนะคะสามารถเลื่อนงานได้แบบนี้ค่ะเราใช้ลูกล้ออย่างดีค่ะ แล้วช่างก็ตัดบานค่อนข้างพอดีเลยนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกค่ะพอดีเป๊ะนะคะต้องพูดอย่างนี้ <laughs> เป็นงานที่ทีมงานของหจก.ยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะที่เป็นฝ่ายงาน ผลิตอลูมิเนียมนะคะ จะตัดบานให้พอดีกับบานของบ้านลูกค้าแต่ละหลังแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อุดรูมีให้ค่ะหลายๆหลังลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าจะไม่มีหลายๆที่แต่ที่นี่มีให้ลูกค้าทุกหลังค่ะ บานสำเร็จบางที่ก็จะไม่ใช้นะคะเพราะว่าบานสำเร็จก็จะมีราคาที่ถูกนะคะเราจะคัดเกรดพรีเมียมอลูมิเนียมตัวนั้นหนากระจกมอกเป็นอาซาฮีมาให้กับลูกค้านะคะกันตกยกบานนี้ให้เรียบร้อยค่ะบานสำเร็จก็ไม่มีนะคะที่ไปหาซื้อตามที่อื่นเนี่ยตัวนี้จะไม่มีค่ะตัวนี้เราก็จะเป็นงานตัดเฉพาะค่ะตัดให้ลูกค้าเจาะรูระบายอากาศเอ่อระบายน้ำให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ บางที่ก็จะเป็นสีที่เก็บใหม่นะคะ ก็อาจจะในในกล้องอาจจะมีความแบบมีเงาไม่เท่ากันอย่างนี้นะคะ มันอาจจะเปียกอยู่นะคะ ก็รอสี <coughs> ขออภัยค่ะ รอสีแห้งสักพักนะคะ ขออนุญาตชมพาทุกท่านชมด้านนี้นะคะ สวยงามเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากๆจริงๆนะคะ ให้ชมมุมกว้างค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีเลือกได้นะคะ สีเลือกได้ เลือกได้ทั้งหลังเลยนะคะ ตัวสี นี่ทีมงานกำลังเก็บงานแล้วนะคะ สีเพจเนี่ยเราทา สองถึงสาม รอบเลยนะคะ สีตัวเนี่ยค่ะ ตัวที่เราเชื่อม ตัวบันไดนี่เรายึดให้ลูกค้าค่อนข้างดีเลยนะคะ อ่า เราจะยึดพุกเหล็กตรงนี้หนึ่ง หนึ่ง สองฝั่งแล้วนะคะ น็อตตัวนี้เรายึดอีกนะคะ ซ้ายขวายึดแล้วก็ด้านล่างนะคะ เรายึดให้กับลูกค้า ลูกค้าเดินสบายเท้าแน่นอน ไม่ต้องรู้สึกแบบยุบยวบหรือแบบ รู้สึกแบบไม่มั่นคงนะคะ เดินสบายเท้าแน่นอนนะคะ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังระบบงานเชื่อมเป็น ซี โอ ทู ค่ะ ลูกค้าโครงสร้างเดี๋ยวพาชมโครงสร้างกันแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเสาจะเป็นสี่คูณสี่นะคะ คานสี่คูณสี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวช่างจะมาพ่นกันสนิมเพิ่มนะคะ ตัวนี้เราเก็บมารอบเดียวนะคะ จากโรงงานและเดี๋ยวทีมงานที่หน้างานเนี่ยเขาจะเก็บกันสนิมเพิ่มนะคะ โดยการพ่นนะคะ ก็จะได้ทั่วนะคะ ตัวนี้เป็นโครงของพื้นค่ะ โครงพื้นเราจะเป็นสองคูณสี่แล้วก็นิ้วครึ่งคูณสามค่ะ เหล็กเต็มหน้าเต็มกัลวาไนซ์น้ำหนักเต็มแน่นอนค่ะ ตัวหนาด้วยนะคะ คานนะคะ ตัวคานตัวนี้จะเป็นสี่คูณสี่ค่ะ เสาสี่คูณสี่นะคะ งานสีกำลังเก็บนะคะ เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีบางจุดที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวช่างเขาจะเก็บอยู่นะคะ เราก็ขออัดวิดีโอให้ลูกค้าได้ชมเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก อ่าอัดวิดีโอเสร็จช่างก็น่าจะเสร็จพอดีแล้วเดี๋ยวเก็บภาพไปฝากทุกท่านนะคะ นี่นะคะ โครงสร้างหนาๆทีๆแบบนี้เลยนะคะ เชื่อมแน่นเชื่อมเต็มแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูให้ชม เราต้องเชื่อมหอจกยิ่งรวยยิ่งเจริญเนี่ย ทีมงานของโครงสร้างเหล็กนะคะ จะเชื่อมแน่นให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูการเก็บงานค่ะ เรียบร้อยนะคะ จะพาไปชมภายในเลยนะคะ ระเบียงนะคะ ระเบียงก็นะคะ เดี๋ยวชมงานสวยๆละเอียดละเอียดกันเลยนะคะ ไปแบบช้าๆนะคะ นี่นะคะ ทีมงานเก็บงานสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ลูกค้าค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมแบบนี้เลยนะคะ นี่กระเบื้องตรงนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เนื้อหยาบนะคะ เหมาะมากๆเลยกับระเบียงนะคะ แต่ท่านไหนไม่ชอบอยากได้เป็นเนื้อเงาแจ้งได้เปลี่ยนได้นะคะ โทนสีเลือกได้ค่ะ นี่ดูงานเหล็กนะคะ งานเหล็กก็สวยนะคะ ลูกค้า โอ้สี ช่างเจียมสีสีไอ้นี่ช่างเจียม สีย้อยสีย้อย <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปชมภายในค่ะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมภายในค่ะ ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะกั้นแบ่งห้องด้วยกระจกบานเลื่อนแบ่งสามค่ะ เป็นงานคอนโดเลยนะคะ ตัวหนานี่นะคะ กระจกจะเป็นตัวอาซาฮีค่ะ เป็นมอกด้วยนะคะ บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กั้นห้องให้กับลูกค้าก็จะได้ความโปร่งความโล่งนะคะ คอนโดใช้แบบนี้เลยค่ะ ของบ้านของเราบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ให้บานแบบนี้กับลูกค้านะคะ เพราะเราเป็นผู้ผลิตเองค่ะนะคะ ห้องนอนนะคะ จะอยู่ที่ไซส์สามเมตรคูณสามเมตรค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ แถมผ้าม่านให้กับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ้าม่านแถมให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่จองในภายในเดือนเมษายนสองห้าหกแปดนี้นะคะ ก็จะรับผ้าม่านไปทั้งหมดเนี่ยทั้งหลังแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งชุดประตูแล้วก็สองชุดหน้าต่าง แล้วก็กั้นห้องอีกหนึ่งชุดนะคะ แถมให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ผ้าม่านเกรด A พรีเมียมสวยๆเนื้อผ้าดีๆแบบนี้นะคะลอนเยอะด้วยนะคะ เราเป็นผู้ผลิตตัดเย็บเองอีกแล้ว <laughs> นะคะหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญทำถึงค่ะ ให้ลูกค้าได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกสีผ้าม่านได้นะคะ ลูกค้าดูงานค่ะ งานสวยมากๆนะคะ การตัดเย็บพิถีพิถันถ่วงโซ่ทุกผืนนะคะ เราถ่วงโซ่ให้ลูกค้าทุกผืนนะคะลอนผ้าเยอะนะคะ ลูกค้าลอนเยอะนะคะ แถมงานแบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ งานแถมนี่ก็ยังพรีเมียมนะคะ ให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ งานไฟมีเรียบร้อยนะคะ งานไฟเนี่ยปลั๊กไฟให้ลูกค้าใช้สะดวกเลยนะคะ แบบห้องนี้เป็นห้องนอนเนี่ยมีปลั๊กในแผงเนี้ยหนึ่งจุดละสองสองปลั๊กนะคะ เป็นปลั๊กกาวสองปลั๊กกาวคู่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ปลั๊กกาวคู่หนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกนะคะ ให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สะดวกค่ะ ซื้อบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมเนี่ยให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ปลั๊กไฟลูกค้าพร้อมใช้ ตัวนี้เป็นคัดเอ่อเป็นสายของแอร์นะคะ เราเดินสายแอร์ไว้ให้ลูกค้าแล้ว เบรกเกอร์เราเดินไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องเปิดหลังคาค่ะ ต่อทำงานได้เลยนะคะ ช่างแอร์จะชอบมากๆเลย เพราะเราเดินสายแอร์ไว้ให้แล้ว นี่นะคะ สวิตช์ปลั๊กต่างๆ จะเป็นตาช้างทั้งหมดเลยนะคะ ไฟนะคะ ส่วนห้องโถงนะคะ ห้องโถงตัวนี้ก็จะเป็นของจุดทีวีค่ะ แล้วก็มีปลั๊กกาวให้สอง สองจุด อ่า เป็นปลั๊กกาวคู่นะคะ ตัวนี้มีปลั๊กกาวคู่เช่นกันนะคะ นี่นะคะ ห้องโถงนี่โล่งสบายเลยนะคะ ห้องโถงหลังเนี้ยลูกค้าเลือกโทนสีเทา อ่า เน้นโทนขาวนะคะ ก็จะได้ทั้งขาวในส่วนของผนัง แล้วก็ระเบียงหน้าบ้านก็ขาวค่ะ ภายในหลังนี้นะคะ ที่เป็นในส่วนของห้องน้ำก็ขาว แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่อ่อนที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ กว้างน่าอยู่มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หนูถอยออกมา ตอนนี้หนูอยู่ในห้องนอนนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมแบบนี้แบบ เป็นการประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อบ้านกับหจก.ยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ วอลเปเปอร์เกรด A นะคะ ก่อนที่เราจะติดวอลเปเปอร์นะคะ พื้นจะเป็นอ่าผนังนะคะ จะเป็นสมาร์ทบอร์ดแปดมิลค่ะ ตัวนี้จะเป็นวอลเปเปอร์เกรด A เช็ดทำความสะอาดได้ทั้งหลังเลยนะคะ ชุบน้ำหมาดๆสามารถเช็ดได้ค่ะ เป็นเกรด A เกรดของร้านผ้าม่านค่ะ บัวล่างนะคะ บัวล่างจะเป็น ยู พี วี ซี ดูช่าง อันนี้หนูให้ชมแบบนี้เลยนะคะ ช่างเก็บงานเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ บัวบนก็เป็น ยู พี วี ซี เช่นกันค่ะ เกรด A อบสีมาจากโรงงานนะคะ บัวบนนะคะ เก็บความเรียบร้อยให้ลูกค้า ลูกค้าค่ะ ลูกค้าดูงานที่ยิ่งรวยยิ่งเจริญ จัดสรรให้กับลูกค้าแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมงานแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตู้คอน sumer นะคะ คอน sumer ของเราก็จะเป็นกันดูดนะคะ มีการดูดเรียบร้อย ขออนุญาตซูมตู้ให้ลูกค้าดู นี่นะคะ มีการดูดเรียบร้อยค่ะ สุดยอดคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ หลังนี้นะคะ ราคา อ่า ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคานี้นะคะ จัด ไปถึงเดือนเมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ห้องน้ำค่ะ ขออนุญาตพาชมห้องน้ำนะคะ กระจกสวยงามมากๆเลยนะคะ ประตูอลูมิเนียม ประตูจะเป็นบานเปิดค่ะ ชุดใหญ่ เราตัดประกอบเอง เราผลิตเองค่ะ เราสามารถให้แบบลูกให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ มีเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ทำให้กับลูกค้านะคะ ในบรรดาบ้านน็อคดาวน์เนี่ย เราเจ้าแรกเจ้าเดียวค่ะ กล้าให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ งานสุขภัณฑ์นะคะ หลังนี้สุขภัณฑ์จะเป็นคอตโต้ค่ะ นะคะ กระเบื้องปูสุดผนังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ดูแนวสวยงามมากๆเลยนะคะ แนวกระเบื้องสวยมาก นะคะ ยาแนวก็สวยเรียบร้อยค่ะ นะคะ นี่หนูให้ชมแบบนี้คลิปยาวหน่อยนะคะอยากให้ลูกค้าได้ชม ความละเอียดของงานกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่นะคะพัดลมดูดอากาศมีให้ค่ะกระจกจะเป็นบานเปลือยหรูๆแบบนี้เลยนะคะชั้นวางของมีให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอ่างคอตโต้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นของวีก้านะคะ ยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะยี่ห้อมอกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ชุดสะดืออ่างนะคะตัวนี้เราก็จะเป็นทองเหลืองค่ะตัวนี้เป็นสามศูนย์สี่นะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะอนาคตอยากเปลี่ยนก๊อกอยากเปลี่ยนชุดเนี่ยสามารถทำได้เลยค่ะตัวนี้เป็น stop valve ที่เรา stop valve ออกออกเดินท่อประปา stop valve ไว้ให้กับลูกค้าเผื่ออนาคตลูกค้าจะ service นะคะจะเปลี่ยนก๊อกอย่างเงี้ยนะคะสามารถ service ได้ง่ายเลย นะคะชุดนี้ก็เป็นสามศูนย์สี่ค่ะนี่นะคะสามศูนย์สี่สแตนเลสสามศูนย์สี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ ตัวนี้สามศูนย์สี่เช่นกันค่ะก่อนที่เราจะเนี่ยค่ะตรงข้างในนะคะลูกค้ามันจะเป็นทองเหลืองนะคะตัวเนี้ยค่ะตัวท่อประปาที่เราเดินมาจะเป็นทองเหลืองนะคะเราจะใช้เกลียวในทองเหลืองค่ะจะไม่ได้ใช้พลาสติกนะคะ นี่คอตโต้นะคะ นี่นะคะเป็นฝาซอฟต์ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยว ให้ทุกท่านชมมุมนี้หน่อยนะคะ นี่ประตูห้องน้ำค่ะ นี่อันนี้เป็นงานที่เรามาต่อชิ้นงานกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใครทุบมาเออ นี่นะคะ อันนี้เรายืนอยู่หน้าห้องน้ำนะคะ นี่สวยหรูเรียบร้อยมากๆเลยนะคะงานเหล็กดัดลูกค้าสั่งเพิ่มนะคะเหล็กดัดก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะบานมุ้งลวดของเหล็กดัดก็มีให้นะคะจะเป็น เนี่ยค่ะ เหล็กดัดจะเป็นเหล็กตันนะคะตัวเหล็กดัดที่ลูกค้าเพิ่มมานะคะตัวบังรางเรามีให้เรียบร้อยนะคะสวยงามค่ะงานก็เลื่อนสะดวกแบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ เลื่อนได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะที่มอบความไว้วางใจให้กับบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมบายหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะเข้าชมผลงานเฟซได้ที่ Facebook ของบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมบายหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ